สวัสดีค่ะ กวางเน็ตอาสาค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับคอร์สพิเศษการใช้ออนไลน์ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณผู้ชมนะคะที่ชอบอัปโหลดรูปภาพแล้วก็วิดีโอลงบน Facebook แล้วรู้สึกว่ารูปภาพและวิดีโอนั้นเนี่ยไม่ค่อยคมชัดนะคะ ไม่ควรพลาดเลย เพราะว่าวันนี้เนี่ยกวางมีเทคนิคนะคะ มาฝากคุณผู้ชม กับหัวข้อเทคนิคการอัปโหลดรูปภาพและวิดีโอลงบน Facebook ให้คมชัดระดับ HD ค่ะ
ค่ะและสำหรับ Facebook นะคะอย่างที่ทุกคนรู้จักนะคะก็คือเว็บไซต์ที่ให้บริการเครือข่ายสังคมออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตหรือเรียกได้ว่าเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะถูกก่อตั้งโดยคุณมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะคะแล้วก็ Facebook เนี่ยอนุญาตให้ใครก็ได้นะคะเข้าสมัครลงทะเบียนกับ Facebook และผู้เป็นสมาชิกของ Facebook นั้นนะคะสามารถสร้างพื้นที่ส่วนตัวสำหรับแนะนำตนเองนะคะหรือว่าติดต่อสื่อสารกับเพื่อนนะคะทั้งแบบข้อความภาพเสียงและวิดีโอโดยผู้ใช้สามารถเลือกที่จะเป็นหรือไม่เป็นเพื่อนกับใครก็ได้นะคะใน Facebook นอกจากนี้นะคะผู้ใช้ยังสามารถใช้ Facebook เนี่ยเพื่อร่วมกิจกรรมกับผู้ใช้งานท่านอื่นๆได้นะคะเช่นการเขียนข้อความนะคะเล่าเรื่อง แสดงความรู้สึกนะคะความคิดเห็นในเรื่องที่สนใจ โพสต์รูปภาพนะคะโพสต์คลิปวิดีโอแชทพูดคุยเล่นเกมนะคะ และสามารถชวนเนี่ยผู้ใช้ท่านอื่นเนี่ยมาร่วมเล่นกับเราได้นะคะรวมไปถึงนะคะการทำกิจกรรมอื่นๆผ่านแอปพลิเคชันที่มีอยู่มากมายนะคะ การใช้ Facebook นะคะเรามาดูกันว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราใช้ Facebook ทำอะไรกันบ้างนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแชร์เรื่องราวนะคะโพสต์ข้อความรูปภาพและวิดีโอนะคะ แล้วก็ดูว่าเพื่อนเราเนี่ยทำอะไรอยู่บ้างนะคะมีอัปเดตข้อมูลอะไรใหม่ๆหรือว่าอัปเดตสถานะต่างๆนะคะก็สามารถเข้าไปเช็คได้นะคะรวมไปถึงการรับการแจ้งเตือนนะคะเมื่อเพื่อนถูกใจแล้วก็แสดงความเห็นบนโพสต์ของคุณนะคะ เล่นเกมแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันโปรดของคุณ
และคุณผู้ชมก็ยังสามารถซื้อขายสินค้าบน Facebook Marketplace ได้อีกด้วยนะคะ
ค่ะและอย่างที่กวางได้บอกไปนะคะว่าพื้นฐานแล้วเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยใช้ Facebook นะคะเพื่อแชร์เรื่องราวหรือว่าการโพสต์ข้อความรูปภาพและวิดีโอนะคะลงไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้กวางมีเทคนิคนะคะในการอัปโหลดนะคะรูปภาพและวิดีโอเนี่ยให้คมชัด โดยวิธีการเปลี่ยนการตั้งค่านะคุณภาพของรูปภาพและวิดีโอนะคะบน Facebook ได้เลยนะคะสำหรับการตั้งค่านั้นนะคะ ก็วิธีแรกเลยคือคุณผู้ชมนะคะ เลือกเข้าไปที่เมนูขีด3ขีดหรือว่าเมนูแฮมเบอร์เกอร์นะคะ อาจจะอยู่ทางด้านนะคะ ขวาบนหรือว่าขวาล่างนะคะ ขึ้นอยู่กับเวอร์ชันของ Facebook นะคะ และต่อมานะคะก็คือเลื่อนลงมานะคะแล้วก็เลือกหาเมนูที่เขียนว่านะคะ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ เมื่อเจอเมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวแล้วนะคะ ขั้นที่ 3 ก็คือ กดเลือกนะคะ การตั้งค่านะคะ หลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนที่ 4 ก็คือเลื่อนลงไปเลือกที่สื่อและผู้ติดต่อนะคะ เมื่อเลือกที่สื่อและผู้ติดต่อแล้วเนี่ยก็กดเปิดนะคะ การอัปโหลดรูปภาพด้วยความละเอียดสูงนะคะ แล้วก็การอัปโหลดวิดีโอนะคะ ด้วยความละเอียดสูงนะคะ เท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถอัพวิดีโอ โดยที่ภาพและวิดีโอของคุณผู้ชมเนี่ยจะมีความคมชัดระดับ HD เลยนะคะ ถ้าหลายท่านดูวิธีการแล้วยังไม่เข้าใจนะคะ วันนี้กวางมีคลิปวิดีโอนะคะ มาฝากด้วยนะคะ สามารถทำตามขั้นตอนในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เริ่มแรกก็เข้าไปที่ Facebook เลยค่ะ หลังจากนั้นเลือกเมนูขีด3ขีดหรือเมนูแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ของกวางก็จะอยู่ทางด้านขวาบนนะคะ เลือกนะคะ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ เลือกไปที่การตั้งค่านะคะ หลังจากนั้นนะคะหาเมนูนะคะ สื่อนะคะ และผู้ติดต่อนะคะ เลือกไปได้เลยนะคะ เราก็จะมาถึงการอัปโหลดรูปภาพด้วยความละเอียดสูงนะคะ กดเปิดเลยค่ะ ต่อมาก็เป็นการอัปโหลดรูปภาพหรือวิดีโอนะคะ ด้วยความละเอียดสูงนะคะ ก็กดเปิดได้เลยค่ะ เท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถอัปโหลดรูปภาพและวิดีโอเนี่ยให้คมชัดได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อคุณผู้ชมนะคะได้ตั้งค่านะคะ การอัปโหลดรูปภาพและวิดีโอเนี่ยด้วยความละเอียดสูงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการโพสต์วิดีโอกันดีกว่าค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยโพสต์ภาพหรือวิดีโอเลยนะคะ สามารถทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ เริ่มไปที่นะคะ เข้าไปที่ Facebook ก่อนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือเลือกไปที่นะคะ คุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ จะอยู่ทางด้านบนของฟีดข่าวหรือไทม์ไลน์ของคุณผู้ชมนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นกดไปที่รูปภาพและวิดีโอนะคะ แล้วก็เลือกวิดีโอแบบ HD ที่คุณต้องการที่จะแชร์นะคะ ได้เลยค่ะ อันนี้กวางก็เลือกคลิปวิดีโอนะคะ 1 คลิปนะคะ หลังจากนั้นกดไปที่ถัดไปค่ะ เมื่อกดไปที่ถัดไปแล้วนะคะ ก็สามารถใส่ข้อความได้นะคะ บอกอะไรสักนิดหน่อยนะคะ เกี่ยวกับวิดีโอนี้นะคะ ก็กวางจะใส่เป็นเน็ตอาสาออนไลน์นะคะ และในการโพสต์คลิปวิดีโอหรือรูปภาพเนี่ย คุณสามารถตั้งสถานะหรือว่าสามารถตั้งค่าความเป็นส่วนตัวได้นะคะ ว่าจะแชร์แบบไหนนะคะ อันนี้กวางเลือกแชร์แบบเฉพาะฉันนะคะ เพราะว่าจะเป็นการ test นะคะ วิธีการโพสต์วิดีโอให้คุณผู้ชมนะคะ หลังจากนั้นก็กดไปที่โพสต์ได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเรากดไปที่โพสต์แล้วนะคะ ก็รอการประมวลผลนะคะ วิดีโอของคุณนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย Facebook เขาก็จะแจ้งเตือนว่าคุณนะคะสามารถดูวิดีโอได้แล้วนะคะ หรือว่าวิดีโอของคุณเนี่ยพร้อมให้รับชมแล้วนะคะ และนี่ก็เรียบร้อยค่ะ วิธีการโพสต์คลิปวิดีโอนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะ และเมื่อเราโพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าวิธีการดูวิดีโอบน Facebook เนี่ยให้คมชัดนะคะทำอย่างไรนะคะสำหรับใครที่ตั้งค่าไว้แล้วเนี่ยการเปิดคลิปวิดีโอเนี่ยอาจจะคมชัดตั้งแต่แรกเลย แต่สำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอแล้วเนี่ยไม่คมชัดนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถตั้งค่าได้นะคะ โดยการที่เปิดไปที่คลิปวิดีโอนะคะใน Facebook นะคะ หลังจากนั้นกดไปที่สัญลักษณ์ฟันเฟืองนะคะ เพื่อตั้งค่านะคะ เมื่อกดไปที่สัญลักษณ์ฟันเฟืองเพื่อตั้งค่าแล้วเนี่ยก็เลือกความละเอียดหรือความคมชัดของภาพได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะได้ดูภาพแล้วก็วิดีโอนะคะ ด้วยความละเอียดนะคะสูงเลยนะคะ หรือว่าความคมชัดระดับ HD เลยนะคะ และนี่ก็เป็นขั้นตอนนะคะที่กวางนำมาฝากนะคะ ในการเทคนิคการอัปโหลดรูปภาพและวิดีโอลงบน Facebook ให้คมชัดระดับ HD เลยนะคะ และครั้งต่อไปนั้นนะคะ กวางจะมีเคล็ดลับหรือเทคนิคดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้นนะคะ ฝากติดตามผลงานของพวกเรา dtac Netarsa นะคะ ได้ทาง Facebook Fanpage เน็ตอาสา by dtac เน็ตอาสา Social Activity เน็ตอาสาออนไลน์ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทาง YouTube Channel เน็ตอาสา Official อย่าลืม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารที่พวกเรา dtacNetarsa นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
และสำหรับวันนี้กวางต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ